สดีค่ะครูเอ
สวัสดีค่ะคุณครูแหม่ม
สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พบครูแหม่มกับครูเอ กับหน่วยวันสำคัญในเดือนสิงหาคมคือหน่วยวันแม่แห่งชาติค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนรู้กัน คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติคือเพลง
ค่าน้ำนมค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกันเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักพิงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิด พินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนภาคเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
ยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังเพลงค่าน้ำนมแล้วไพเราะไหมคะ
เพราะมากค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติและพระราชประวัติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ
ค่ะ
วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี ปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าทำไมถึงให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติ เพราะเป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นวันเกิดของท่านนั่นเองค่ะ จึงกำหนดให้วันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปี เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กิจกรรมบูรณาการวันนี้กันต่อเลยค่ะ กิจกรรมบูรณาการวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำว่า พระราชินีค่ะ ภาษาไทยคำว่าพระราชินี เดี๋ยวเด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ พอพาน รอเรือ สระอา ลอเรือ สระอา ชอช้าง สระอี นอหนู สระอี อ่านว่า พระราชินีค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ พระราชินีภาษาอังกฤษคือ Queen พระราชินีค่ะ มีตัว Q U E E N Queen พระราชินีค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้บูรณาการคณิตศาสตร์กันนะคะเด็กๆ คุณครูมีรูป พระราชินี แล้วก็มีรูป พระราชา เด็กๆมาช่วยคุณครูนับจำนวน แล้วก็นำมาเปรียบเทียบจำนวนกันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มนับพระราชินีกันค่ะ พระราชินีมี หนึ่ง สอง เท่ากับ สอง พระราชามี หนึ่ง สอง สาม สี่ เท่ากับ สี่ค่ะ เรานำมาเปรียบเทียบกันนะคะ พระราชินีมีสอง พระราชามีสี่ เปรียบเทียบก็คือ สอง มีจำนวนน้อยกว่า สี่ เก่งมากค่ะเด็กๆ หรือก็คือ สอง น้อยกว่า สี่ นั่นเองค่ะ เก่งมากเลย เด็กๆอย่าลืมทบทวนการบูรณาการวิชาการที่คุณครูนำมาสอนเด็กๆวันนี้ด้วยนะคะ การบ้านวันนี้นะคะ เราก็จะชวนเด็กๆทำแบบฝึกหัดหนังสือเล่มนี้ค่ะ ภาษาไทยพาเพลิน หน้าที่เก้าและก็หน้าที่สิบนะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดกัน คุณครูอยากชวนเด็กๆมา อ่านหนังสือภาษาไทยกันค่ะ เด็กๆเตรียมหนังสือภาษาไทยเล่มนี้ เปิดหน้าที่หกและหน้าที่เจ็ด เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือแล้วก็ทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยนะคะ
สระไทยมียี่สิบเอ็ดรูป สามสิบสองเสียง
สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระเอ สระเออ สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลึ ลือ
สระอา ขออาขา ยออายา ตออาตา ลออาลา ฝออาฝา งออางา นออานา ทออาทา
วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆไปแล้ว กิจกรรมวันนี้การบ้านเด็กๆอย่าลืมทำแล้วให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากให้เด็กๆตั้งใจทำการบ้านด้วย แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ครูแมม
โอเอ
ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย